คือให้รู้นะครับ Android นั้นคือระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือซึ่งเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟน คือตอนนี้อยากให้รู้ว่าสมาร์ทโฟนนั้นนะครับถ้าจะนับกันจริงๆเนี่ย นอกจาก iphone แล้วนอกจาก BlackBerry แล้วอยากให้ทุกท่านรู้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า Android บ้างถึงชื่อมันจะดูทันสมัยไฮเทคโอ้โหเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมาโลโก้นี่เป็นหุ่นยนต์น่ารักนะครับทวีตออกไปนี่มีแต่คนบอกว่าอยากได้โลโก้ อยากได้ตุ๊กตา Android แต่มันไม่ใช่อะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ลึกๆและลึกลับซับซ้อนลึกซึ้งมากเพื่อที่จะใช้งานมันเป็น คุณสามารถใช้งานไอตัว Android เนี่ยได้ง่ายๆเพียงแค่ Touch ไม่แตกต่างจาก iPhone คุณโยน iPhone เนี่ยนะโทษนะครับ ผมจะทำให้ดูนะฮะคุณสามารถนะครับโยน iPhone นะฮะ ไปได้เลย เจ๋งไหม แล้วถือ Android เนี่ยใช้ต่อเลยแต่ตอนนี้ผมขอเก็บก่อน เดี๋ยวมีคนแย่งไป คืออย่าหัวเราะนะครับยังผ่อนไม่หมด